ดูดวงคนเกิดปีระกา นางมาเตือน คนคิดร้ายจะแพ้เอง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา คนคิดร้ายท่านดูออกหรือไม่ว่าคนไหนคิดร้าย แน่นอนครับคิดร้ายส่วนมากจะเปิดเผย แต่ว่าตบหัวแล้วลูบหลังแอบจ้องมองอยู่แอบคิดร้ายอยู่ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างมันดูได้ยากนะ แต่นางมาเตือนในเที่ยวนี้บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมีดดาบปักเต็มหลัง เขาเรียกว่ากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาท่านจงรับเอาไว้ ถ้ามาดีต้องรับ ถ้ามาร้ายถึงจะไม่รับ นะผมถ้ามาดีไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะว่าคนดีเขาจะมอบแต่สิ่งดีๆแล้วท่านก็ได้ผลตอบแทนมาท่านก็ได้แบ่งผลตอบแทนหรือว่าส่งมอบให้กับเขาต่อ พระราชาแห่งถ้วยจะบ่งบอกถึงโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย ก็แปลว่ามีทั้งดีมีทั้งร้ายปะปนกันไป The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งดวงแก้วมณีมาให้แก่ท่าน คอยมาเตือนคอยมาบอกกล่าวเล่าสิว่าคนคนนี้มาร้ายนะครับดูหน้าไหว้หลังหลอกนะครับท่านดูออกหรือเปล่าดูไม่ออก ครับถ้าดูไม่ออกนะผมนางมาเตือนแล้วก็ต้องอยู่เฉยๆอยู่ดีไม่มีสิทธิ์เลือก จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายท่านจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ชอบในเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมาย มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งจัสติก กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ โชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีตกตำแหน่งนับเหรียญถ้วยทอง เพราะฉะนั้นการคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องคิดให้ดีต้องเลือกหนทางที่สว่าง ไทยบางคนจะส่งมอบถ้วยทองให้โอกาสทองให้แก่ท่าน นะครับจะทำอะไรก็จงคิดให้ดีไต่ตองให้รอบคอบถ้ามาดีจงรับเอาไว้ถ้ามาร้ายอย่าไปรับ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จเงินทองบารมีวาสนาการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นนะผมหัวใจพองโตท้องฟ้าสีคราม ตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะต่อสู้ยื้อแย่งจนได้เป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเดอะฟูล เกิดความแช่มชื่นราบรื่นประสบความสำเร็จเดี๋ยวร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับผมแต่ว่าระวังคนคิดร้าย นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่คนคิดร้ายเราอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาแพ้ไปเองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูทางช่องนะครับสนับสนุนทางช่องได้นะครับผมทางช่องจะได้ดูดวงของคนเกิดปีระกามากๆนะครับ
สำหรับชาวปีระกาในเดือนมานี้การงานยังคงต้องใช้ความอดทน และความพยายามอย่างมากคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย และภาระงานที่หนักขึ้น การทำงานยังคงหนัก ต้องทำงานเยอะและแบกรับความรับผิดชอบแบบทำแทบทุกอย่างถือเป็นบททดสอบที่สำคัญ อย่างไรก็ตามความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า เพราะผู้ใหญ่ และหัวหน้างานจะเห็นถึงความตั้งใจและความสามารถของคุณ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสความก้าวหน้าในอนาคต ดังนั้นจงอดทนและทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถจงมองว่านี่คือโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหากจำเป็นการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับอุปสรรคบ้าง ในช่วงต้นเดือน แต่สถานการณ์จะดีขึ้นในช่วงปลายเดือนมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ จงใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจและวางแผนการทำงานอย่างรัดกุม ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวปีระกายังคงต้องระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายอย่างเคร่งครัด แม้จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นเดือนที่ต้องประหยัดอดออมให้มาก และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยไม่จำเป็น 5 คุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดในช่วงต้นเดือนเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆ จึงควรเตรียมเงินสำรองไว้ให้เพียงพอหากมีโอกาสหารายได้เสริมเช่นการทำงานพิเศษ หรือขายของออนไลน์ ก็ควรพิจารณาเพื่อเพิ่มพูนรายได้ ในช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสแต่ไม่ควรนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ควรนำไปชำระหนี้สิน หรือเก็บออมไว้เป็นเงินสำรองในอนาคตการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่มีภาระหนี้สิน ควรพยายามชำระหนี้ตามกำหนดอย่างสม่ำเสมอ หากมีปัญหาในการชำระหนี้ควรเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้หรือขยายระยะเวลาการชำระอย่าหลีกเลี่ยงปัญหาเพราะจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาเล่าเรียนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทอย่างมาก การเรียนอาจมีความท้าทายและยากขึ้น แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง และเพิ่มพูนความรู้ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้กับการเรียนแต่อย่าเพิ่งยอมแพ้ ให้พยายามจัดสรรเวลาและวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบการทำตารางเรียนและกำหนดเป้าหมายระยะสั้นจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ ในการเรียนมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบ หากมีวิชาใด ที่ยังไม่เข้าใจอย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นการศึกษาเป็นกลุ่มจะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าสู่สากสู่ต่อควรใช้เวลาในการฝึกทำข้อสอบเก่า และวิเคราะห์จุดอ่อนของตนเอง เพื่อนำไปปรับปรุง และพัฒนาการวางแผนการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการสอบได้ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับผลการเรียน หรือการสอบความพยายามของคุณจะส่งผลให้เห็นความก้าวหน้าในการศึกษาอย่างไรก็ตามอย่าประมาทและยังคงต้องรักษาความขยันและความตั้งใจในการเรียนต่อไป ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายบ้างแต่ก็มีโอกาสที่ดีในการสร้างยอดขายเช่นกัน ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย เนื่องจากกำลังซื้อของลูกค้าที่ลดลงคุณอาจต้องปรับกลยุทธ์ ทางการตลาดและโปรโมชั่น เพื่อดึงดูดลูกค้าการจัดโปรโมชั่นพิเศษ หรือส่วนลดอาจช่วยกระตุ้นยอดขายได้ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลกินเจ 3-11 ซึ่งอาจเป็นโอกาสดีสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารเจหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องควรเตรียมสินค้าและบริการให้พร้อมเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น ในช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้น อาจมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น สำหรับธุรกิจออนไลน์ควรให้ความสำคัญกับการทำการตลาดดิจิทัล และการปรับปรุงประสบการณ์การซื้อสินค้าของลูกค้าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ และการทำคอนเทนต์ ที่น่าสนใจจะช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้า และนำไปสู่ยอดขายที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามในขณะที่พยายามเพิ่มยอดขายก็ควรระมัดระวังเรื่องการบริหารต้นทุน และสภาพคล่องทางการเงิน ด้วยการควบคุมค่าใช้จ่าย และการบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยรักษาผลกำไรของธุรกิจในระยะยาว โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาต้องใช้ความอดทน และความพยายามอย่างมาก ในทุกด้าน ทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายแม้จะเผชิญกับความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสที่ดีรออยู่เช่นกันการวางแผนอย่างรอบคอบการควบคุมค่าใช้จ่าย และการทำงานหนัก จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนอกจากนี้การทำบุญและขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นไหว้ขอพระมรหมอ โจซื่อกง ที่ศาลเจ้าโจซื่อกง วัดสุนเล่งยี่ หรือที่ศาลและเจ้าอื่นๆ ก็อาจช่วยเสริมดวงชะตาและสร้างกำลังใจให้กับคุณได้จงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ความสำเร็จจะเป็นของคุณในที่สุด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาดวงดาวส่งผลให้มีโชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามา โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์และการสื่อสารกับผู้อื่น เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้านการงาน การงานของชาวปีระกาในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและความก้าวหน้าโครงการ หรือแผนงานที่วางไว้จะประสบผลสำเร็จมีโอกาสได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพของตนเอง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่น่าสนใจควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ทางธุรกิจ เพราะจะเป็นประโยชน์ ในระยะยาวอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุน หรือร่วมหุ้นกับผู้อื่น ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือรายได้พิเศษ เข้ามาอาจเป็นโบนัสเงินรางวัลหรือผลตอบแทนจากการลงทุนนอกจากนี้ยังมีโชคลาภทางการเงินมีโอกาสถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่า 4 อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและบริหารเงิน เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง 2 4 ด้านความรัก คนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ครองแล้วความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจมีความท้าทายบ้างอาจเกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดกับคู่ครองได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสารและการแสดงความรู้สึกควรระมัดระวังคำพูดและการกระทำที่อาจสร้างความไม่พอใจให้กับคู่ครอง 1 4 เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่น ควรใช้ความอดทนและความเข้าใจมากขึ้น พยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองและเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจหากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันควรพูดคุย และแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เช่นการออกไปทานข้าวนอกบ้านการท่องเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ใหม่ๆ หรือการทำงานอดิเรกร่วมกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันได้เป็นอย่างดี 2 4 ด้านความรัก คนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนนี้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ และมีความสนใจตรงกันอาจเป็นคนที่รู้จักผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือคนรู้จักหรืออาจเป็นคนที่พบเจอโดยบังเอิญในสถานที่ทำงานหรือสังคมที่คุณเข้าร่วม 4 อย่างไรก็ตามควรใช้เวลาในการทำความรู้จักก่อนและศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังเพราะอาจมีสิ่งที่ซ่อนเร้นหรือความไม่ชัดเจนบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ควรเปิดใจรับฟังและสังเกตพฤติกรรมของอีกฝ่ายอย่างรอบคอบ 2 4 นอกจากนี้ควรระวังการถูกหลอกลวง หรือการเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้ว ควรตรวจสอบข้อมูลและประวัติของอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะเปิดใจหรือให้โอกาสทางความรักการใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้คุณมั่นใจได้มากขึ้นว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆ 4 5 คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ควรระมัดระวังในการสื่อสารและการแสดงออกทางอารมณ์เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับผู้อื่น 2. ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการลงทุน 3. ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจมัน ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ 4. ทำบุญทำทานหรือช่วยเหลือผู้อื่น ตามกำลังเพื่อเสริมดวงและสร้างบุญกุศล 5. หากมีปัญหาหรือความไม่สบายใจควรปรึกษาผู้ใหญ่ หรือคนที่ไว้ใจได้เพื่อขอคำแนะนำและมุมมองที่เป็นประโยชน์ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาในด้านการงานและการเงิน แต่ควรระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์และการสื่อสารกับผู้อื่น การใช้สติและความรอบคอบในการดำเนินชีวิตจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีและสามารถคว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างเต็มที่